ว่างบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเมื่อรวมกับกรอบวงเงินเดิมตามพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดจะมีการขาดดุลเพิ่มขึ้น แต่รัฐบาลได้จัดสรรรายจ่ายลงทุนไว้ในงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จำนวน เก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ล้านบาท โดยเมื่อรวมกับรายจ่ายลงลงทุนตามพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จำนวน เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นแปดสิบจุดห้า ล้านบาทจะทำให้มีรายจ่ายลงทุนจำนวน แปดแสนเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบจุดห้า ล้านบาท ซึ่งเพิ่มขึ้นจากรายจ่ายการลงทุนในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยสิบหก ร้อยละ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง และคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ ยี่สิบสองจุดสี่ ของวงเงินงบประมาณรวม การบริหารงบประมาณรายจ่ายทั้งหมดนี้ จะเป็นการใช้จ่ายเพื่อดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล และกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยรัฐบาลจะดำเนินการให้เป็นไปตามกรอบวินัยการเงินการคลังของรัฐ โดยใช้ จ่ายเงินภาษีของประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด กระตุ้นเศรษฐกิจให้มีเม็ดเงินไหลไปสู่ประชาชน และภาคธุรกิจ สร้างการเจริญเติบโต ให้กับประเทศพัฒนาศักยภาพอย่างยั่งยืน และเป็นไปตามกฎหมาย ขอบคุณครับ